นี่ก็รู รู เรียบร้อย เป็นแต้มที่สามครับอู้ตัวนี้ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งใหญ่แห้งอู้ สนใจหัวเสื้อนี่
หัวเสื้อครับ
ทักมาเลยเด้อครับ
จากมาทางเพจเลยครับ เดี๋ยวสิ inbox มากก็ได้ครับ วันนี้พากันมาหากินข้าวปลาอีกคือเก่าแล้วครับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ ไปไม่ได้ครับวันนี้ไปใส่หนูครับ โอ้ หาหนูครับวันนี้ครับ
หาหนูหาหนูคือเก่าละ
ไปประเทศครับอุ้ยห้อยงามๆพี่น้องห้อยหนูงามๆครับ
สู้เบิ้งกัน
อืม
บ่ต้องมาบ่ต้องมาสู้หมอสู้หมอ มันสิบ่มัน
สวัสดีครับพี่น้องครับนี่นะครับวันนี้ นายพรานข่อย มามาใส่หนู นี่ครับ ตำเคียงถาเลยมาป๊าบโถ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ดงมันชัดๆโอ้นี่ตีของแท้
นี่ของแท้นี่นี่
หัวเสือมันอยู่นี่ตี
ของแท้อยู่นี่
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด นี่นะครับการดักหนูนะครับ เอาปากหู้เลยป่ะครับอาจารย์
นี่แล้ว
นี่
หนูออกมาต้องออกมาจากหูแล้วก่อนื
อ ม จังเถอะว่านี่ตำเครื่องทาครับพี่น้องครับ
เสียดแล้วก็เสียดนี่นี่
ทีเล่นปะนี่ หอมเป็นหอมไม่ต้องใส่ห้ำปะ
เพราะเกี่ยวกับห้ำเลย สนใจหัวหัวเสื้อ
อ่า
สนใจหัวเสื้อนี่
หัวเสื้อครับ
ทักมาเลยเด้อครับ
ทักมาทางเพจเลยครับ เดี๋ยวสิ inbox มากก็ได้ครับ วันนี้พากันมาหากินข้าวปลาอีกคือเก่าแล้วครับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ หมูเห็ดเป็ดไก่กะหลายแล้วเบียร์
เหยียบเรื่องจะจะแนวเดียวเรื่องขาม
เด้
ขาม
ป๊าดห้อยนี่ พี่น้องงามครับหนูใหญ่เย็นบ่นี่ บ่บ่แม่นทองขาวบ่ บ่บ่แม่นเหลี่ยมอำอายตัว <laughs> เอาใส่อีกบ่บ่มั่นใจบ่ อีกบังอีกบังหนึง
งามเลย
เอา
งามฮะ
งามแห้งเปลวตึงปึง
หนูประมาณตัวหนึ่งอยู่นี่มันยังเรียนกระเป๋กันมา
หนูตัวหนึ่งครับอยู่นี่ครับ คือหูคักแต่อยู่กับหนูบ่ ฮะ
คุกคีอยู่กับหนู
โอ้คุกกี้อยู่กับหนู
หลายปีแล้วเด้
หลายปีครับมันว่า คัก อันนี้เป็นบ่วงอีหยังนี่เพื่อน บ่วงพี่ขัด
วงที่ขาดจับตาย
โอ
ด้วงเขาเรียกด้วง
้ อันนี้ก็สีน้ำหอม
แล้วก็เสียบ
ป้าโธ่บ่ธรรมดาตัวนี้
เขาเรียกด้วงเขาเรียกด้วง
เอานี่แหละครับบรรยากาศที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับปลากล้วย ปลาเขา ผู้เฒ่าบอกว่าให้มาใส่หนูออกจากป่าเขาให้แน่มันกัดเขากัดน้ำนะครับ พี่น้องครับ นี่ทางนี่กับนี่แต่ป่าเขาเลยเด้
ขามเลยอย่าเหยียบเลย
พาพี่น้องมาเบิ่งป่าเขาครับ อุ้ยพุ่นนะครับ ป่าเขา กำลังงาม อันนี้เป็นเขาหน้าปังนะครับ พี่น้องครับ เขาหน้าปังกำลังงามครับ เอา ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับเด้อ
ปั้นตายเนี่ย
อุ้ย
เหยียบแม่เหยียบแม่
เดี๋ยวเอาเถอะ